นะเราก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงนะคะเกี่ยวกับเหล้าแล้วก็บุหรี่ของอุตสาหกรรมของพวกเรานะคะบางครั้งเนี่ยในการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ของพนักงานเนี่ยบางที่หรือบางแห่งเนี่ยเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
การที่จะให้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยยอมลดเพราะ
ค่ะ
บางทีมันสิ่งมันคือเขาติดมานานเนาะ
ใช่
มันก็จะยากนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เตยก็เลยชวนคุณวันชัยสุวรรณมณีเนาะ
ค่ะ
มาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยเกี่ยวกับการทำ ทำยังไงให้คนในโรงงานของเราเนี่ยลดเหล้าและก็บุหรี่ลงได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเตยขอให้ คุณวันชัยช่วยแนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็ที่ประสบการณ์ของคุณหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะก็วันชัยสุวรรณมณีนะคะปัจจุบันเป็นผู้จัดการแผนกกิจกรรมและพนักงานสัมพันธ์อยู่ที่บริษัทสามมิตรมอเตอร์เมนูแฟคเจอริ่งจำกัดมหาชนนะคะก็ตอนนี้ทำอยู่ที่นี่ประมาณเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วค่ะแต่ถ้าประสบการณ์ในเรื่องการส่งเสริมให้คนเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเนี่ยก็อาจจะเริ่มมาก่อนหน้านี้ก็ประมาณเบ็ดเสร็จถึงตอนนี้ก็เกือบเกือบเกือบแปดปีแล้วค่ะที่ส่งเสริมให้คนในองค์กรหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง หยุดพฤติกรรมการสูบบุหรี่และก็พฤติกรรมการดื่มเหล้าซึ่งมันก็เป็นปัญหาขององค์กรหลายองค์กรโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานโดยเฉพาะโรงงานที่มีกลุ่มแรงงานที่เป็นผู้ชายเยอะๆอย่างนี้ค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ค่ะ
นะคะ ก็อันนี้ในเรื่องของเลิกเหล้าเลิกบุหรี่อันนี้นะคะมันก็เป็นโรคหนึ่งใช่ไหมคะที่มาจากเรื่องของ เอ็น ซี ดี เนาะมันเหมือนกับไม่ได้เป็นโรคที่เกี่ยวกับร่างกายเราเนาะแต่มันเป็นเกี่ยวมันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเรามากกว่าว่าเรายอมที่จะเลิกมันหรือเราไม่ยอมเราลงทุนอะไรกับมันไปเยอะบ้าง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วคราวนี้เนี่ยในบริษัท
ใช่
ของ สามมิตรเนี่ยค่ะทำไมอะคะถึงเอาโครงการนี้เข้าไปในโรงงานนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าเนื่องจากเนื่องจากว่าโรงงานเราบริบทของการทำงานสามมิตรมอเตอร์เราผลิตรถรถใหญ่รถสิบล้อรถดำรถพ่วงนะคะดังนั้นแรงงานที่ เราใช้งานอยู่ก็จะเป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้พอผู้ชายส่วนใหญ่พฤติกรรมของคนที่เป็นสายช่างสายวิศวกรเนี่ยค่ะก็ก็ด้วยสังคมด้วยพฤติกรรมเดิมๆก็จะมีพฤติกรรมการดื่มการสูบเป็นเรื่องปกติของพวกเขาทีนี้ทางผู้บริหารก็มองว่าณปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
เอ่อ เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเราเองก็เจอพนักงานที่มีผลกระทบของด้านสุขภาพเนี่ยจากผลการตรวจสุขภาพประจำปีของแต่ละปีเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะพี่เตยปีหกสามของสามมิตรนะคะค่า บี เอ็มไอ
ค่ะ
ของพนักงานเราเกิน ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นนี่หมายถึงว่ามันไม่ดีมันไม่ดีทางผู้บริหารก็มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมให้พนักงาน
อืม
ดูแลสุขภาพเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ประมาณปีห้าแปด นะตั้งแต่ปีห้าแปดก่อนที่ตัวเองจะมาทำงานที่นี่แล้วก็มีนโยบายชัดเจนมีแผนงานมีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงณปัจจุบันดังนั้นผู้บริหารให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพพนักงานค่ะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราต้องต้องทำแล้วก็ศึกษารวมถึงปฏิบัติจริงจังกับกลุ่มพนักงานของสามมิตรทุกโรงงานที่นี่เรามีอยู่สี่สาขาอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ในเขตพื้นที่อ้อมน้อยทั้งหมดดังนั้นการที่จะต้องทำกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องส่งต่อให้ถึงพนักงานทั้งสี่โรงงานค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วช่วงแรกๆมีปัญหามีว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการดำเนินการไหมคะ
เยอะค่ะเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่เขาบอกว่าเรานี่สอ
อืม
สอไปหน่อยสอที่หมายถึงว่าเราเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขาเนื่องจากเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัวการสูบบุหรี่เป็นพฤติกรรมของเขาที่เขาใช้เงินเขาซื้อหาไม่ใช่เงินของเรา
<chuckles> ค่ะ อืม
การดื่มเหล้าการมีสังคมของเขาก็เป็นกิจกรรมที่เขาทำของเขาเป็นประจำอยู่แล้วเราไม่ควรจะเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของเขาเขาจะมองว่าก็เขามาทำงานให้บริษัทเสร็จสิ้นแล้ว เขาทำงานให้บริษัทตามเป้าหมายหรือ เค พี ไอ ของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นการที่เราจะทำเรื่องพวกนี้อุปสรรคมันจะมีค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
การเข้าถึงพวกเขาเพื่อให้เขาเปลี่ยนความคิดของเขาแล้วกลับมาดูแลสุขภาพของเขาเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลา เราโชคดีว่าผู้บริหาร หลายๆที่นี่เรามีหลายหลายระดับนะฮะผู้บริหารตั้งแต่ระดับสูงเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามให้ความสำคัญแล้วก็หนุนหลังให้เราตลอดค่ะหนุนหลังให้ในในฐานะคนทำงานเราเองก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาในเชิงบวกทั้งพฤติกรรมของเขาเองทั้งตัวของความคิดของเขาเองมาถึงกลุ่มพนักงานที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทั้งเรื่องบุหรี่แล้วก็เรื่องเหล้าดังนั้นอุปสรรคหลักๆเขาเลยนี่ค่ะการที่เราต้องไปเปลี่ยนความคิดเขาเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
และก็เรื่องเวลาการทำงานจะเป็นปัญหาอีกอันหนึ่ง
อือฮึ
สามมิตรเราจะทำกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพหรือกิจกรรมทุกกิจกรรมจะไม่ไปรบกวนเวลาทำงาน เด็ดขาด
อือฮึ
ก็คือเราจะใช้กิจกรรมช่วงพักกลางวันช่วงการใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยทั้งกลุ่มไลน์ทั้ง Facebook และก็การลงถึงพนักงานโดยการที่เราทีมงานเดินเข้าไปพบเองระหว่างทำงานก็พูดคุยไปแนะนำไปให้ แนวทางไประหว่างที่เขาทำงานไปเราก็พูดคุยไปด้วยเพื่อ ไม่ให้มันเกิดผลผลเสียในเรื่องของงานด้วยค่ะ
อ่าฮะแล้วช่วง step แรกๆของการเอาโครงการเนี้ยค่ะหรือเอากิจกรรมเนี้ยเข้าไปในที่สามมิตรอะค่ะ
อืม ค่ะ
เรา เรามีแผนว่าเราจะต้องทำอะไรช่วงไหนอะไรยังไงบ้างคะลองลองแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยนึงดีกว่าค่ะ
จริงๆในส่วนแผนเราเราจะมีแผนใหญ่แผนประจำปีเลยค่ะว่า เนื่องจากว่าทางทางผู้บริหารกำหนดมาเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณจะทำเรื่องนี้คุณจะต้องดำเนินการเรื่องการเขียนแผนเขียนโครงการเขียนงบประมาณมาให้ชัดเจนแต่ละปีนะทำเราทำล่วงหน้าเป็นปีๆเลยค่ะว่าปีต่อไปเราทำเรื่องนี้จะเน้นเป็นเรื่องอะไรปีต่อไปเราทำเรื่องนี้เน้นเรื่องอะไรคือใช้งบประมาณเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็ขออนุมัติเป็นรายปีไป
อือฮึ
นะคะแล้วก็มีผู้รับผิดชอบโดยตรงชัดเจนแล้วก็งานแต่ละงานจะต้องเกี่ยวข้องกับใครหน่วยงานไหนทั้งภายในและก็ภายนอกยังไงบ้างอันนี้คือเราต้องต้องมีการ support แผนไว้เบื้องต้นล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะพี่เตยทีนี้ในส่วนของ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
เอ่อโดยปกติแล้วโดยประมาณการได้ไหมคะว่าเอ่อในการทำเนี้ยเราใช้งบประมาณไปในปีปีหนึ่งเท่าไหร่อะคะ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องนี้ไม่เยอะค่ะ ปีปีนึงเราใช้งบประมาณไม่เยอะแต่เราไปใช้ภาคีเครือข่ายเยอะ
อ่า
โดยเฉพาะทางสสสค่ะโดยเฉพาะสส
ฮะค่ะ ค่ะ
อย่างงบประมาณในเรื่องของกิจกรรมเราก็เป็นอีเวนต์ทั่วๆไปเช่นวันงดสูบบุหรี่โลกวันช่วงเข้าพรรษางดเหล้าครบพรรษากิจกรรมเหล่านี้ใช้เงินไม่เยอะเราเราแค่มีรางวัลเป็นแรงจูงใจพนักงานแค่เข้าร่วมกิจกรรม แต่ในส่วนของผลลัพธ์ของโครงการเราจะมีช่วงปลายปีของแต่ละปีมีการสรุปว่าปีนี้มีคนเลิกบุหรี่ได้กี่คนมีคนเลิกเหล้าได้กี่คนรางวัลของเราคือเรามีแค่งบประมาณเรามีใบประกาศให้ค่ะ
อืม
มีใบประกาศให้ ซึ่งเราทำอย่างดีนะคะแล้วก็มีเบอร์หนึ่งของบริษัทเป็นคนมอบให้โดย President เป็นคนมอบให้ดังนั้นตรงนี้มันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ออกมาแบบมันมันเยอะมันดูดีแต่ว่าในส่วนของการขับเคลื่อนกิจกรรมตลอดทั้งปีเนี่ยค่ะเราก็ไปจับมือกับทางภาคีเครือข่ายในเรื่องของงบประมาณที่เข้ามา support ให้โดยที่เราเองก็มีเฉพาะในส่วนของปลายปีค่ะก็คือมีพวกรางวัลที่จะมอบให้ซึ่งไม่ได้เยอะมากแต่ในส่วนของการขับเคลื่อนใช้งบประมาณอะไรบ้างเนี่ยเราจะไปเป็น detail ของทางภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยตอนนี้ที่ทำเรื่องนี้นะคะก็ไปจับมือกับทางสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยซึ่งเขาทำเรื่องของบุหรี่โดยตรงค่ะเราก็ใช้สื่ออุปกรณ์และรวมถึงบุคลากรเขามาเป็น
อืม
องค์ความรู้ด้วยนะคะมาช่วยขับเคลื่อนกิจกรรมให้เรามาจับมือกับพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลสมุทรสาครซึ่งเขามีโครงการในการส่งเสริมคนให้เลิกบุหรี่ ของจังหวัดเขาก็มาช่วยเราเป็นพี่เลี้ยงให้เป็นโค้ชให้หลายๆอย่างอันนี้ครับการไปจับมือกับภาคีจะทำให้เราทำงานแล้วมีคนช่วยไม่ต้อง
อ่า
เหนื่อยอย่างอย่างแค่เราอย่างเดียวแล้วงบประมาณก็ได้จากทางทั้งสองฝ่ายเข้ามาช่วยด้วยไม่ต้องใช้งบประมาณของบริษัทอย่างเดียวครับพี่เตย
โอเค
ค่ะ
ได้ค่ะแล้วอันนี้เนี่ยในทีมงานของวันเองเนี่ยมี มีคนช่วยกี่คนนะคะ
จริงๆมีคณะทำงานนะคะมีคณะทำงานถ้าเป็นในส่วนของฝ่ายและแผนกเนี่ยก็จะมีทีมงานอยู่แล้วประมาณ สี่ห้า คนแล้วก็มีคณะทำงานก็เราจะใช้คณะเดียวกับคณะกรรมการสวัสดิการค่ะคณะกรรมการแต่ละโรงงานเนี่ยจะมีคณะกรรมการสวัสดิการแยกเป็นโรงงานไปซึ่งคณะกรรมการเนี่ยจะ แต่งตั้งขึ้นมาตามกฎหมายนะคะของของแรงงานซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีหน้าที่วาระปีสองปีครั้งสองปีครั้งก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่คณะกรรมการส่วนใหญ่ก็จะต้องมาดูแลเรื่องอื่นด้วยไม่เฉพาะเรื่องสวัสดิการของพนักงานเท่านั้นเขาจะมาเป็นคณะทำงานเรื่องของ
อืม
สอง เอส ห้า ส หรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างแต่ของเราเนี่ยก็จะมาพ่วงกับคณะทำงานเรื่องของสุขภาพด้วยก็แต่ละโรงงานอยู่ที่ประมาณสิบท่านสิบท่านโดยประมาณค่ะ
ค่ะ สิบท่านโดยประมาณเนาะทีนี้เรามีทีมงานสิบท่านแล้วก็เราก็มีภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนงบประมาณเนี่ยเราก็ใช้ส่วนหนึ่งขององค์กรแล้วก็
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เหลือเราก็ใช้จากภาคีเครือข่ายคราวนี้ผลลัพธ์อะค่ะผลลัพธ์ที่เราทำมาตั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าสี่สี่ห้าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ผลลัพธ์ต้องบอกว่าสามีเราโชคดีที่ที่ผู้บริหารให้ความสำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของของผลลัพธ์ด้วยนะคะก็เรามีคนที่เลิกบุหรี่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กลับไปสูบเลยหรือหรือไม่กลับไปสูบแล้วเอาเอาง่ายๆก็ปัจจุบันตั้งแต่ปีห้าเก้านะคะตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปี หกสามตอนนี้มีประมาณแปดสิบสามคน ส่วนปีหกสี่
โอ้เยอะ
ปีหกสี่ตอนนี้มีเข้าร่วมแล้วหน้าใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างที่หนูจะต้องเข้าไปเป่าคาร์บอนติดตามพฤติกรรมคนเก่าในแปดสิบสามคนแต่แปดสิบสามคนก็จะมีคนที่เขา early ไปแล้วลาออกไปแล้วเกษียณไปแล้วด้วยนะครับแต่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ที่เกิดขึ้นจากที่เราดำเนินการโครงการส่วนคนที่ยังคงอยู่นะฮะเป็นคนเก่าที่ยังคงอยู่และเป็นคนต้นแบบเนี่ยเราก็จะมีการติดตามทุกๆสามเดือนหกเดือนแล้วก็หนึ่งปีระหว่างนี้ก็จะมีการรับหน้าใหม่เข้ามาด้วยตอนนี้หน้าใหม่ของของปีนี้เนี่ยเข้ามาแล้วสามคน อยู่ระหว่างดำเนินการติดตามให้กำลังใจแรงจูงใจกันอยู่เหมือนกันซึ่งในแปดสิบสามคนนี้เฉพาะที่นี่ส่วนที่อื่นที่นับมาแล้วก็มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปให้คำแนะนำเนี่ยก็ก็น่าอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยกว่าคนเกือบร้อยห้าสิบคนครับเตย
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเค ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยคนที่เขาผ่านตรงเนี้ยที่เราบอกว่าเป็นต้นแบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาหลังจากที่เขาหาเออเขาเลิกแล้วอ่ะเขาไปทำอะไรต่อกับรุ่นน้องๆหรืออะไรป่ะคะ
จริงๆเรามีโครงการที่จับมือกับทางสมาคมพัฒนาพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นการสร้างอสส คือคนที่เป็นบุคคลต้นแบบเลิกบุหรี่แล้วเนี่ยเขาต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นเหมือนไปเป็นอาสาสมัครที่ไปแนะนำเพื่อนให้เลิกบุหรี่ต่อ ซึ่งที่นี่พฤติกรรมของคนเลิกหลายๆกลุ่มค่ะเขาจะเป็นลักษณะอ่าเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเลิกไอ้คนนี้ก็เห็นเพื่อนเลิกก็เลยเลิกตามมีการเลียนแบบพฤติกรรมด้วยกันก็ก็จะเป็นรูปแบบที่ดีแต่ทีนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ขับเคลื่อนในการสร้างให้เขาเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะอสสอาสาสมัครช่วยเพื่อนเลิกบุหรี่
ค่ะ
ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการแผนอยู่นะคะก็ให้องค์ความรู้เขาเหมือนติดอาวุธให้เขาค่ะเขาจะได้ช่วยเราด้วยอีกทางหนึ่งคือเราเองพี่วันจะลงทุกทุกครั้งอาจจะไม่ใช่หรือคำแนะนำจากคนที่สูบบุหรี่แล้วเลิกบุหรี่ได้จริงเนี่ยมันน่าเชื่อถือกว่าเราที่เราไม่ได้เลิกเราไม่สูบบุหรี่แล้วเราไปแนะนำเขาเลิกอาจจะได้คนละมุมมองกันอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กำลังขับเคลื่อนต่อค่ะ
อืม นะคะ ค่ะแล้วตอนที่วันทำแล้วมันมีประสบความสำเร็จมาเป็นระยะระยะเนี่ยวันมีความรู้สึกยังไงแล้วก็อยากเห็นอะไรถึงได้แบบทำซะ
จริงๆจริงๆอยากเห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากเห็นพนักงานเราสุขภาพดีเป็นเป็นเรื่องแรกตอนนี้กำลังขับเคลื่อนเรื่องของ เอ็น ซี ดี เต็มรูปแบบเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้าหนูทำเฉพาะบุหรี่กับเหล้ามาตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่มาอยู่ที่นี่นะคะแต่ก็ยังมีกลุ่มกลุ่มแรงงานหรือกลุ่มผู้หญิงเอาตรงๆก็กลุ่มผู้หญิงที่เขามีปัญหาด้านสุขภาพเริ่มอ้วนเริ่มมีปัญหาไขมันความดันต่างๆเข้ามาเนี่ยเราก็อยากดูแลเขาเรื่องนี้เพิ่มขึ้นอันนั้นหลักๆด้วยการที่เราจบสายพละมาเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำตามหลักสูตรหรือตามวิชาชีพเราก็คือเรื่องส่งเสริมให้เขามีสุขภาพที่ดีสิ่งที่ต้องการแล้วก็อยากจะให้มีเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหนนะพี่เตยก็คือเรื่องอยากเห็นคนไทยเราสุขภาพดีอันนั้นเรื่องเรื่องของการที่เขาเลิกบุหรี่ได้ก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นเขาเขาสุขภาพดีอีกอันหนึ่งที่เจ้านายพูดบ่อยๆเจ้านายบอกทำต่อไปคือคุณอัชรา
ค่ะ ค่ะ
วี พี ของ เอส ซี โอ ดี นะคะเขาก็ก็อยากให้ทำเรื่องนี้ต่อเนื่องเขาก็บอกเลยว่าทำแล้วเราได้บุญ
ค่ะ
ให้กำนี้ไว้ว่าเราได้บุญเพราะว่าการที่เราส่งเสริมคนเลิกบุหรี่ได้หนึ่งคนน่ะมันไม่ได้แค่เขาคนเดียวที่ที่ได้รับความสุขตรงนี้แต่คนในครอบครัวเขาคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาคนที่เคยรับผลกระทบต่างๆจากเขาเนี่ยก็จะรับได้บุญตรงนี้ไปด้วยได้ความสุขตรงนี้ไปด้วยค่ะ
อ่า อ่าฮะแล้วคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะเราได้บุญเรารู้สึกมีความภูมิใจเนาะในเรื่องของการที่ทำให้คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงคราวนี้เอ่อเมื่อเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่มันไม่ได้แค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวถูกไหม
ค่ะ
เรื่องของครอบครัวด้วยของวันเนี่ยคนที่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ยเขาได้อะไรกับคืนมากับครอบครัวบ้างคะ
จริงๆครอบครัวที่มีประสบการณ์ตรงเลยนะคะแล้วก็ เขาก็ยังติดตามเราเป็นเป็นที่เก่าที่เก่า ต้องบอกว่าครอบครัวดีขึ้นจากเดิมที่ยกตัวอย่างคนที่ดื่มเหล้าพอ
อืม
หยุดดื่มเหล้า จากเดิมมีปัญหาเรื่องการเงิน ครอบครัวแตกแยกเพราะเมาทีไรก็ตีกันทะเลาะกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พอเลิกเลิกได้ปุ๊บก็ครอบครัวกลับมาดีกันเรื่องการเงินเขาดีขึ้นถ้าเป็นที่สามมิตรเราก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันก็คือจะเป็นในเคสของคนที่
อืม อืม
เลิกสูบบุหรี่ เลิกสูบบุหรี่ทำให้ลูก คนรักในครอบครัวเข้าหาอันนี้จากการสัมผัสเลยน้องบอกว่าพี่วันพอผมเลิกสูบบุหรี่อะลูกให้ผมอุ้มลูกให้ผมกอดจากแต่ก่อนตอนผมสูบบุหรี่ลูกบอกว่าเหม็นบุหรี่ไปโรงเรียนเพื่อนก็จะแบบครูถามว่าใครที่พ่อแม่สูบบุหรี่บ้างก็จะไม่รู้สึกไม่ดีลูกจะรู้สึกไม่ดีแต่พอพอเข้าร่วมโครงการเราแล้วก็เลิกได้ความอบอุ่นในครอบครัวเขาเกิดขึ้นเขามีความรู้สึกว่าสัมผัสได้อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับรู้จากพนักงานที่เขาเลิกเลิกบุหรี่ได้ค่ะ
ค่ะ อือฮึซึ่งในเรื่องของครอบครัวได้เรื่องนี้แล้วพี่มองว่าในเรื่องของการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้
การเงิน
เงินในกระเป๋าเรา
การเงินใช่
ดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาเอ้ยเสียเงินไปซื้อเหล้าหรือไปซื้อบุหรี่ถูกไหมคะอันนี้แล้วก็ได้เรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัวแล้วก็ยังได้เรื่องของสังคมด้วยเนาะเมื่อก่อนอย่างที่เมื่อกี้วานบอกว่าเฮ้ยใครเดินผ่านคนคนนู้นคนนี้ก็จะมีกลิ่นกลิ่นเหล้าบ้างกลิ่นบุหรี่บ้างสังคมก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยถ้าในมองมุมของการคนทำงานเนาะพี่อยากให้วันลองแชร์หน่อยนึงว่าปัจจัยสำคัญจริงๆในการขับเคลื่อน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ที่ ถ้าบริษัทไหนเขาสนใจที่จะทำเนี่ยเขาต้อง มีปัจจัยตัวนี้
หลักๆผมมองว่าปัจจัยสำคัญคือผู้บริหารถ้ามองในองค์กรนะฮะ ที่ทำให้การขับเคลื่อนของการส่งเสริมสุขภาพของคนในองค์กรนะสำเร็จไม่สำเร็จเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้บริหารไม่ให้ความสำคัญหรือผู้บริหารไม่เล่นด้วยอาจจะเป็นเน้นเรื่องของ
อืม
productivity เน้นเรื่องของของผลกำไรเนี่ยค่ะผู้บริหารองค์กรไหนให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพของคนในองค์กร หรือสมาชิกในบ้านค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
ให้การทุ่มเทให้การช่วยเหลือและเรื่องของงบประมาณต่างๆให้กับเราได้เพราะการที่เราจะขับเคลื่อนเหล่านี้เราไม่สามารถทำเองได้ถ้าไม่รับการอนุมัติค่ะพี่เตยค่ะปัจจัยที่สองหนูมองก็คือตัวทีมงาน คือคณะทำงานต้องมีจิตอาสาเพราะว่าเรื่องเหล่านี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของเขาอ่ะแล้วเราเข้าไปยุ่งเรื่องของเขาอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเขาไม่โอเพนให้เราเราก็มีโอกาสที่จะโดนด่าทุกวันอ่ะพี่เตยมันใครจะมีความสุขอ่ะมันก็ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้โดนด่าเราเราจะกลับไปยิ้มได้ก็ไม่ใช่แต่เมื่อไหร่วันหนึ่งที่เราทำได้อ่ะความสุขมันจะเกิดกับตัวเราดังนั้นเราอาจจะต้องเสียสละเวลาเราต้องไปทำช่วงที่เราพักกลางวันคนอื่นเขาพักกลางวันเราต้องเอ่อเราต้องไปทำเรื่องพวกนี้ค่ะเหมือนที่บอกที่นี่พยายามจะไม่กระทบกับเวลางาน
อ่า ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องใช้เวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลางานเข้าไปส่งเสริมเขาให้คำแนะนำเขารวมถึงเวลาส่วนตัวที่บ้านก็อาจจะต้องใช้เวลาพวกนี้เหมือนกันบางครั้งอาจจะต้องใช้งบประมาณส่วนตัวด้วยก็มีเหมือนกันค่ะก็เป็นอีกหนึ่งที่เราต้องต้องเสียสละ ทีมงานต้องมีจิตอาสาพร้อมที่จะทำ
อ่าฮะ
ปัจจัยที่สามเรื่องขององค์ความรู้ เรื่ององค์ความรู้แล้วก็เรื่องเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็เครือข่าย
อืม
คือถ้าเราไม่มีองค์ความรู้เราต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมอันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้แต่เรื่องของเครื่องมือค่ะเครื่องมือที่เราจะมาใช้ค่ะเราอาจจะต้องไปขออนุญาตอาจจะต้องไปหาหลายๆคนที่เข้ามามา ให้ ความรู้แล้วก็เอาเครื่องมือเหล่านั้นอนุญาตเราเอาเครื่องมือเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ได้เพราะหลายๆที่ค่ะเครื่องมือเหล่านี้มันจะเป็นลิขสิทธิ์เอ่ยนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง
อืม
แต่พอเรามีเครือข่ายค่ะพี่เตยพอเรามีเครือข่ายการทำงานเรื่องเหล่านี้มันจะทำให้เรา
ค่ะ
success และสำเร็จได้เร็วมากขึ้นดังนั้นปัจจัยที่สามก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองว่าสำคัญเพราะหลายๆครั้งเราอาจจะต้องได้รับคำแนะนำจากภาคีเครือข่ายเข้ามาบอกว่าวิธีแบบนี้ไม่ถูกต้องอันตรายระวังนะต้องใช้วิธีแบบนี้ดีกว่าเขาก็จะบอกแนะนำเรามาก็ใช้คำว่าเครือข่ายตัวสุดท้ายปัจจัยที่สี่ค่ะพี่เตยก็คือตัวของพนักงานเอง
อืม ค่ะ
ก็เป็นเป้าเป้าหมายที่เราต้องทำให้เขารู้สึกดีและมีความสุข
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเราไม่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราเราพยายามจะเข้าไปแต่เขาไม่เล่นด้วยค่ะเป้าหมายเปลี่ยนนะวิธีการเราอาจจะต้องเปลี่ยน
อืม
ดังนั้นตอนนี้พอเรามาทำเรื่องนี้สิ่งที่เราต้องเน้นก็คือตัวผลลัพธ์ที่จะได้กับเป้าหมายเราว่าเขาเขาได้อะไรพนักงานเราได้อะไรสำคัญทั้งสี่ปัจจัยสำคัญนี้ก็คือหนึ่งผู้บริหารค่ะสองคือคณะทำงานนะคะสามคือองค์ความรู้หรือว่าเครื่องมือต่างๆภาคีเครือข่ายที่เข้ามาช่วยเราแล้วก็สำคัญคือตัวพนักงานที่เป็นเป้าหมายของเราคือปัจจัยที่สี่
อืม
อืม
ในมองมุมของพนักงานน่ะหลายๆคนหลายๆองค์กรน่ะเขาก็มีพนักงานเอ่อตัวทีมงานก็เข้าไปคุยกับพนักงานว่าเอ้ยเข้ามาร่วมโครงการกับเราไหมนู่นนี่เนี่ยเขาก็มีปัญหาว่าไปเชิญพนักงานเนี่ยค่อนข้างยากวันมีเทคนิคไหมว่า
อืม อ่ะ หนู
เราจะเข้าไปเข้าถึงกับพนักงานยังไงให้เขาแบบเฮ้ยเข้าร่วมโครงการกับเรานะ
หนูมีเยอะ <laughs> มี
เยอะใช่ไหม
มีเทคนิคเยอะเทคนิคเยอะมีหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ด้วยความเป็นเราด้วยส่วนหนึ่งค่ะก็คือ
อือฮะ
ความที่เป็นเราหมายถึงว่าเนี่ยเพศที่สามการเข้าหากลุ่มเหล่านี้ค่ะเราต้องมีบุคลิกเทคนิคนิดนึงว่าเราเข้าไปก็ต้องแบบ เอ่อไปแซว ไปหยิกไปหยอกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเป็นระดับผู้ใหญ่เราก็อ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงและการที่เข้าไปชวนเนี่ย
อืม อืม
ต้องไม่ใช่แค่ไปแค่ครั้งเดียวจบ บางครั้งเราไปครั้งที่สองครั้งที่สาม
ค่ะ
ห้าครั้งบางคนเจ็ดแปดครั้งนะพี่เตยถึงจะสำเร็จ
อืม
ถึงจะสำเร็จ คืออาจต้องใช้ใช้เวลาในการที่จะต้องเข้าไปพูดคุยแต่เวลาไปอย่าไปแค่อ๋อฉันมาชวนเธอเลิกบุหรี่ครั้งที่สองฉันมาชวนเธอเลิกบุหรี่ครั้งที่สามอย่าใช้คำนี้ค่ะต้องเป็นเรื่องอื่นด้วยเป็นเรื่องอื่นเรื่องใกล้ตัวเรื่องชมเชยแนะนำเขาเรื่องอื่นที่เขาชอบดูก่อนเขาชอบอะไร
ค่ะ ใช่
อย่างสมมติบางคนชอบเรื่องของการ เตะบอลเราก็อาไปเรื่องเตะบอลแอปแอปเตะบอลหน่อยไปกระเทยเตะบอลได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยดึงต้องใช้เทคนิคหลายๆอย่างเข้าไป
อืม
หว่านล้อมเพื่อให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของผลงานของเราให้ได้อะไรเงี้ยต้องใช้วิธีแบบนี้
นั่น นั่นก็คือเราต้องสรุปว่าเราก็คือเราต้องเปิดใจเขาให้ได้
ค่ะ
โดยการเขาไม่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะต้องไปเชื้อเชิญเขาอย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัว กันนั้นๆด้วยเพราะบางคนนะหว่านล้อมเท่าไหร่ก็ไม่มานะติดปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะคะว่า
จริงๆพี่เตยมีอีกนิดนึงค่ะมีนิดนึงก็คืออันนี้เจ้านายเน้นมาเลยคือการส่งเสริมพนักงานเขาสมัครใจเข้ามาเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเนี่ยเจ้านายบอกว่าคุณอัชราบอกว่าให้เขาสมัครใจเข้ามาอย่าบังคับ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะการบังคับมันไม่ทำให้เขามีความเต็มใจหรือมีความสุขการที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแต่เมื่อไหร่ที่เขาสมัครใจด้วยวิธีการหรือรูปแบบของเราอีเวนต์ของเราที่เราสร้างขึ้นมา เขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยขอเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ให้เขารู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่วนหนึ่งของความสำเร็จส่วนหนึ่งของเอ่อความภาคภูมิใจเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เขาเกิดสามสิ่งนี้ขึ้นมาอย่าให้เขารู้สึกแย่รู้สึกโดนบังคับหรือโดนบูลลี่บูลลี่หลายๆอย่างเนี้ยเขาจะไม่มีความสุขการเข้ามาร่วมกับเราถึงเขาจะเลิกได้ก็ตามแต่ความสุขไม่เกิดขึ้นกับเขาก็ได้
ค่ะ
อันนี้เจ้านายฝากไว้เลยค่ะอืม
อ่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนอะไม่ว่าเราจะทำโครงการทำกิจกรรมอะไรหรือเอ่อเราจะทำ Happy Workplace ตัวไหนก็แล้วแต่เนาะค่ะถ้าพนักงานเนี่ยโดนบังคับมาส่วนใหญ่มันไม่เกิดความยั่งยืนแต่ไอ้สิ่งที่เกิดความยั่งยืนได้มันมาจากตัวพนักงานเองอะมีความรู้สึกอยากมีความสนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเนาะมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะสนุกด้วยมันไม่มันไม่ไม่เครียด นะคะก็วันนี้เนาะนอกจากตรงนี้แล้วคุณวันชัยมีอะไรจะเสริมหรือแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงไหม
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะปิด
ค่ะ
อ่า
ก็ฝากนิดนึงค่ะฝากสำหรับคนที่จะต้องมาทำงานด้านนี้เนาะพี่เตยทุกท่านที่มาทำงานด้านสุขภาพหรือทำงานเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของตัวเราเองบางครั้งเรามองว่าเฮ้ยแล้วเรามีความสุขหรือยัง
ค่ะ
ตั้งคำถามเราไปทำให้เขาคนอื่นแล้วเราล่ะเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่สำคัญคือเราอย่าท้ออย่าท้อค่ะเพราะการที่เราทำเรื่องพวกนี้สักวันหนึ่งเราก็จะมีรอยยิ้มเกิดขึ้นที่มุมปากของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคนอื่นแล้วเราพยายามที่
อ่าฮะ
ปัดมันออกจากตัวเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะรอยยิ้มจะไม่เกิดที่มุมปาก ความภาคภูมิใจมันไม่เกิดที่ใจเรา
อืม
ฝากไว้ทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะทำเรื่องเหล่านี้ทำองค์กรแห่งความสุขสร้างความสุขเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ย ใจเราต้องมาก่อนและพร้อมที่จะลงมือทำกับสิ่งนั้นๆทำค่ะลงลงมือทำคือทำทันทีนี่แหละแล้วคุณจะได้รับผลนั้นมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจะบอกว่าทำปุ๊บสำเร็จเลยคงไม่ใช่เราจะเจอ ขวากหนามอะไรหลายๆอย่างในการก้าวเดินก็ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็เอาชนะมันให้ได้ในทุกๆเรื่องค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะเนาะว่าเราเจออุปสรรคนะคะเยอะแยะขวากหนามเยอะแยะแต่ถ้าเรามีความรู้สึกอยากช่วยคนอื่นอยากให้คนอื่นมันคือความสุขของเราเนาะว่าเราจะแต่เราจะแก้ไขปัญหานั้นได้ระยะสั้นหรือระยะยาวก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเนาะวันชัยนะคะที่มาช่วยในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงในลักษณะของเหล้าบุหรี่ถ้ามีโอกาสข้างหน้าพี่ก็อาจจะเชิญวันชัยมาพูดในเรื่องอื่นๆที่มันคาบเกี่ยวแล้วไปด้วยกันเนาะค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เตยขอบคุณค่ะ